น้องของพิงกี้สาวิกา เรียกได้ว่าสำหรับนักแสดงสาวพิงกี้สาวิกาวันนี้จะพาทุกคนมาเปิดโฉมน้องสาวของเธอกันนั่นค่ะ นั่นก็คือโมนา อนุธิดา อิ่มทรัพย์นั่นเอง เรามาชมกันเลย เธอเป็นญาติทางฝ่ายมารดากับสาวิกาชัยเดชอนุธิดา เธอเข้าสู่วงการโดยมีผลงานชิ้นแรกโฆษณาข้าวเกรียบกุ้ง โดยมีพ่อแม่คอยให้ความสนับสนุน งานในวงการบันเทิง โมนา อนุธิดา เริ่มเข้าสู่วงการบันเทิงละครเรื่องแรกอย่างซีรีส์สามทหารเสือ ในตอนมายาตะวัน รับบทเป็นวาสิทินน้องสาวของนางเอก รับบทโดยญาญ่าอุรัสยา ซึ่งถือว่าเป็นละครแจ้งเกิดของเธอเลยก็ว่าได้ กับลูกสาวน้อยวัยใสถัดมาโมนา ก็ขอเปลี่ยนลุคมารับบทเป็นสกอยเกิลในบทบาทของตั๊กแตนจากละครเรื่องรักฟีลกู๊ดในสวนขวัญ และเธอเป็นที่รู้จักมากขึ้นในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด จากละครเรื่องสุดแค้นแสนรักที่รับบทเป็นระพีพันธ์